เครื่องปั่นไฟซีรีส์ที่มาล่าสุดนะครับ รีโมทสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ แต่นะครับกดย้ำอีกครั้งที่ 2 ปล่อยสักประมาณ2วินะครับ3วิ นะครับ หน้าเครื่องนะครับ จอบอกโวลต์บอกแอมป์นะครับ บอกเฮิร์ตนะครับ ตรงนี้เขาจะใส่นะครับ เป็นชุดป้องกันขโมยเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้แค่เป็นกดเสียงธรรมดา สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์ที่มาล่าสุดนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะเป็นสัญญาณกันขโมยนะครับ แล้วก็จะเป็นชุด รีโมทสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ แต่เขาจะใส่ฟังก์ชันเสียงนะครับ ก็คือการขโมยมาให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นตัว KWM นะครับ 7500 นะครับ special นะครับ ก็คือตัวนี้ความพิเศษของมันก็คือตัวนี้เขาจะใส่นะครับ เป็นชุดป้องกันขโมยเข้ามาด้วยนะครับการใช้งานนะครับ เรามาดูเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับทางท่านใดดูคลิปนี้แล้วสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแห่นะครับ หรืองานกลางแจ้งงานต่างๆนะครับใช้งานก่อสร้างอย่างนี้ก็ยังได้นะครับ เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็นิ่งด้วยกระแสไฟอย่างนี้นะครับ ผมสำหรับนะครับในชุดนี้นะครับ จะประกอบด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ชุดอุปกรณ์ปลั๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊ก power นะครับ จะเป็นทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊ก power นะครับใส่สาย แล้วก็จะมีล้อให้ด้วย4ล้อนะครับ ตรงนี้ใส่ล้อแล้วก็ประแจให้ด้วยอีก3ตัวนะครับสำหรับข้างในเรามาดู นี่นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ เครื่องยนต์แล้วก็ตัวไดนะครับ generator นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ไม่ได้มาไม่มีหม้อน้ำนะครับ ไม่มีหม้อน้ำตรงนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล1สูบสูบตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ หน้าเครื่องนะครับ จอบอกโวลต์บอกแอมป์นะครับ บอกเฮิร์ตนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีจุด ATS ให้ด้วยนะครับสำหรับต่อนะครับ กล่องอุปกรณ์ต่อพ่วงเสริมนะครับ ในกรณีที่ไฟดับให้มันสตาร์ทเองประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เปิดปิดเครื่อง แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ output 1 2 3 อันนี้เป็น power ปลั๊ก อันนี้ก็เป็นปลั๊กย่อยเล็กนะครับ ด้านล่างก็จะมี พอร์ตต่อ DC 12 โวลต์ได้ด้วยนะครับ 8.3 แอมป์นะครับ ก็จะมีฟิวส์แล้วก็พอร์ตบวกลบเป็นไฟ DC นะครับ ตรงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นไฟ AC ก็มีสวิตช์ on off ตรงนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์นะครับ การใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ สำหรับตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือรีโมทนะครับ รีโมท นี่นะครับ นี่ก็จะมี2ชุดนะครับ รีโมท2ตัวนะครับ แบบนี้ที่แถมมาให้นะครับ ก็คือเราสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้ แล้วก็สามารถสตาร์ทด้วยมือได้ ถ้าสตาร์ทด้วยมือก็ตรงนี้เลยนะครับ บิดมา สตาร์ท อันนี้ก็คือติดเลยนะครับสำหรับการใช้งานด้วย กุญแจนะครับ กุญแจตรงนี้ ถ้าปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ นี่ อีกการสตาร์ทอีกวิธีหนึ่งคือสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับทำยังไงนะครับ มันจะมีนี่สัญลักษณ์นะครับ ก็มีอยู่มีรูปสายฟ้านะครับ แล้วก็รูปลำโพง แล้วก็มีล็อกแล้วก็ไม่ล็อก ถ้าสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กด 2 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 จะไม่ติดนะครับ กดย้ำอีกครั้งที่ 2 ปล่อยสักประมาณ2วินะครับ3วิเครื่องก็จะ run start เองนะครับ ตรงนี้ run start เอง นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสตาร์ทด้วยรีโมทของตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาปิดนะครับ ปิดเครื่องดับเครื่องก็คือจะมีรูปสัญลักษณ์กุญแจล็อกแล้วก็ไม่ล็อก กดไม่ล็อก นะครับ ตรงนี้ กดหนึ่งครั้งมันก็ดับนะครับ แล้วก็ ลูกเล่นนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเป็นอุปกรณ์หรือฟังก์ชันเพิ่มเติมที่เสริมเข้ามาในตัวเครื่องปั่นก็คือเป็นสัญญาณกันขโมยกันขโมยยังไงนะครับ เวลาเราไม่อยู่บ้านอย่างนี้เราไปเอาไว้กลางทุ่งหรืออยู่บ้านอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ทางบริษัทเขาเพิ่มเติมเข้าไปให้ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มีลูกค้ามานะครับ ก็คือบอกว่าเครื่องปั่นไฟหายประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะ <laughs> มันหนักขนาดนี้ยังเอาไปได้นะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เอามาช่วยเสริมนะครับ ในกรณีที่ เราไม่ได้ดูแลนะครับ เครื่องปั่นไฟอย่างนี้เอาไปไว้ไกลๆนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมคิดว่ามันต้องมีการพัฒนาจับ GPS ใส่พวก GPS แน่นอนนะครับกันขโมยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพิ่มเติมให้นะครับ เป็นเพิ่มเติมให้นะครับ ตรงนี้ก็ดีนะครับ ก็เพิ่มเติมมาให้ ในกรณีที่เราเอาไว้ในบ้านอย่างนี้ หรือเอาไว้บนรถอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามีใครอะไรไป ทำอะไรกับเครื่องปั่นของเราอย่างนี้เราจะรู้ได้เลยนะครับ ก็คือมันจะมีเสียงนะครับ เสียงเตือนด้วยนะครับ มันก็จะมีนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปนะครับ มันก็เหมือนกันแหละรีโมท2ตัวก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน ถ้ากดตัว ระฆังนะครับ ก็คือเป็นรูปลำโพงเนาะระฆังตรงนี้ นี่มันก็จะมีเสียงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้แค่เป็นกดเสียงธรรมดานะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรากดนะครับคำว่า ล็อกไว้อย่างนี้ครับ กดล็อกตัวบน1ครั้งเพื่อมันก็จะมีเสียงติ๊ด1ครั้ง คราวนี้ถ้าใครไปยุ่งอะไรกับเครื่องปั่นนะครับนี่ ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุบหรือเคาะอย่างนี้นะครับนี่หรือเปิดฝา นะครับ นี่นะครับ หรือมีแรงสะเทือนนะครับ มันก็จะมีเสียงทันทีนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็คือมันจะเป็นสัญญาณกันขโมยนะครับ ก็คือจะมีเสียงทันทีในกรณีที่ใครไปทำอะไรกับเครื่องของเรา นะครับ มันก็จะดังอยู่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เป็นเสียงเตือนนะครับ ในกรณีที่ เราไม่อยู่หรือเราอาจจะไม่ดูแลนะครับ ก็คืออาจจะมีขโมยไปอย่างนี้ตอนกลางคืนอย่างนี้ครับผมเราอยู่บ้านอย่างนี้ก็ safety ในระดับหนึ่งนะครับ ในการ ช่วยนะครับ ให้เรารู้นะครับ ว่าเครื่องปั่นของเรามัน ยังอยู่ไหมนะครับไม่ถูกขโมยอย่างนี้นะครับ เป็น อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือทางบริษัท kawama ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือมาอัปเกรดให้พี่ดูกันแค่นั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นรุ่น 7.5 นะครับ ก็คือ 7,500 วัตต์นะครับ มันก็จะเป็น ซีรีส์เหมือนตัวก่อนที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็คือตัวนี้เขาก็แค่เพิ่มฟังก์ชันตัวนี้เข้าฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ก็คือมารีวิวเพิ่มเติมเสริมให้ดูนะครับ ตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับสำหรับค่าตัวนะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 48,500 บาทนะครับ 48,500 บาทนะครับ ถ้าหากท่านไหนที่สนใจนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ รุ่นนี้ก็ทักแชทกันเข้ามานะครับ หรือไม่ว่าจะติดต่อมาช่องทางไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บของ Hippo Audio นะครับ หรือช่องทางส่งออนไลน์ก็มีนะครับ ส่งให้ลูกค้าอย่างนี้ สมมติว่าลูกค้าอยู่ใกล้ก็สามารถเข้ามารับที่หน้าร้านของเราได้ หรือลูกค้าอยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกก็มีบริการจัดส่งให้นะ ตัวนี้ก็จะมีการ test นะครับ สินค้าก่อนส่งให้กับลูกค้าด้วยเติมน้ำมันอะไรให้เติมน้ำมันเครื่องให้แล้วก็เช็ค test ระบบว่ามีการรั่วซึมอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับ ที่เราส่งให้กับลูกค้าก็จะดูแลนะครับ การใช้งานของลูกค้าด้วย แล้วก็จะมีการ service hotline อะไรให้ด้วยเบอร์ก็มีนะครับเบอร์ฮอตไลน์นี่ สมมติว่าลูกค้าอยู่ไกลอย่างนี้ไม่สะดวกมาก็โทรสายตรงเบอร์นี้ก่อนเลยก็แล้วกันก่อนโทรเข้ามาที่ร้าน ถ้าเกิดโทรเบอร์นี้ไม่รับก็โทรมาที่ร้านเดี๋ยวทางร้านประสานงานให้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับสำหรับตัว kawama นะครับ เป็นตัว KWM นะครับ 7500 Special นะครับ รุ่นรีโมทนะครับ มีสัญญาณเตือนภัยหรือกันขโมยนะครับ ตรงนี้นะครับในเวลาที่เราไม่อยู่บ้านอย่างนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สำหรับตัวรีโมทนะครับ ก็จะมีคำว่าล็อก กับตัวล็อกกับไม่ล็อกนะครับ ก็คือถ้าเรากดไม่ล็อกนี่ก็คือ กดหนึ่งครั้งมันจะมีเสียงตืดๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปทำอะไรเครื่องมันก็จะไม่ดังนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบนะครับ ก็คือสามารถไม่ใช้ระบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเรากดรูปกุญแจคลายล็อกนะครับออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากล็อกนะครับ ก็คืออยากมีให้มันมีสัญญาณนะครับ ที่เราไปทำกับเครื่องหรือไปกระทบกระทั่ง หรือไปมีการสั่นสะเทือนอย่างนี้ก็กดเป็นรูปล็อกไว้นะครับ ก็คือนี่กดล็อกนะครับ กดล็อกไว้เลยปุ๊บเลิกใช้งานกดล็อกไว้ ถ้าเกิดว่ามีใครหรืออะไรไปโดนอะไรเครื่องปั่นไฟเราก็จะมีเสียงขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบเสียงนะครับ ก็ใช้เป็นโหมดธรรมดาก็กดลูกกุญแจคลายล็อกไว้นะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีเสียงอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมครับผม